สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขายสินค้าภายในร้านนะคะแม่ค้ารวมทีเดียวเลยนะคะสำหรับ สินค้าที่ปิดการขายนะคะ เริ่มที่รายการแรกเลยนะคะ เป็นโครงสยามคูโบต้า NC พัดบวกนะคะ คันนี้นะคะเป็นโครงสยามนะคะ NC พัดบวก แบบแปลงดุมล้อนะคะ แปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เดิมออกนะคะ คันนี้ลูกค้าใส่เป็นให้ใส่เป็นวินหน้า9นะคะ เป็นโครงนะคะ พร้อมล้อกันฟางนะคะสำหรับชุดนี้นะคะอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เช็คให้พร้อมใช้งาน แปลงครบชุดโครงพร้อมล้อกันฟางใหม่นะคะ จัดส่งให้ลูกค้านะคะ จากอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จัดส่งให้ลูกค้าออนไลน์อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจเดินทางมาสั่งจองไว้ ตั้งแต่รถยังไม่ได้เช็คเลยนะคะ ลูกค้าเดินทางมาสั่งจองเลือกสี เลือกแบบเองเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะสำหรับชุดนี้จะอยู่ที่ 40,000 บาทนะโครงสยาม NC พัดบวกแบบแปลงครบชุดเลยนะคะ วินหน้า 9 โครงพร้อมล้อกันฟางสีเขียวนะคะ ชุดนี้ 40,000 บาทนะคะ แล้วก็รายการที่ 2 นะคะ เป็นโครงสยาม คูโบต้า NC 131 นะคะ คันนี้เป็นเสื้อ FCD นะคะ ลูกค้า เป็นโครงพร้อมบังโคลนใหม่ TTK สีน้ำเงินนะคะ เป็นแบบแปลงครบชุดเหมือนกันนะคะ แปลงดุมล้อ แปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ คันนี้เป็นวินหน้า 8 นะคะ ลูกค้าเบรกนอกวินหน้า 8 นะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอลานสักนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะคะ สั่งจองออนไลน์ไว้แล้วก็เสร็จแล้วเดินทางมารับสินค้าที่ร้านของเรานะคะสำหรับชุดนี้จะอยู่ที่ 35,000 บาท เป็นเสื้อ FCD นะคะ พร้อมบังโคลนนะคะ 35,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชร เบอร์ add ไลน์ได้นะคะ 0946022291 นะคะ เรามีบริการจัดส่งให้นะคะลูกค้า ถ้าไม่ไกลจากกำแพงเพชรเราจัดส่งเองให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมันนะคะ ถ้าจ้างเป็นขนส่งเอกชนไปเขาคิดตามระยะทางนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ส่วนรายการที่ 3 นะคะ เป็นโคมมุยเล้งบางนานะคะ โคมมุยเล้งบางนาจะอยู่ที่ 16,500 บาทนะคะ โครงมุ้ยเล้งบางนาคันนี้ลูกค้าจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานสินค้าสวยตรงปกไม่จุกตาตรงที่ชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าจะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ลูกค้าจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ กับโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ 16,500 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดสุโขทัยมากๆเลยนะคะ มาอุดหนุนกับโครงมุ้ยเล้งบางนาคันนี้นะคะ 16,500 บาทเท่านั้นนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลูกค้าเดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ มุ้ยเล้งบางนานะคะ 16,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า
แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่
แล้วก็
4 นะคะลูกค้ารายการที่ 4 เป็นโครง
มาเริ่มที่รายการที่
สยามคูโบต้านะคะ
4 นะคะเป็น
NC 131 ตัวนูนนะคะ สำหรับตัวนูนนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ 32,500 บาทนะคะ โครงแปลงครบชุด แล้วก็บังโคลนใหม่ TTK สีเขียวนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ลูกค้าสั่งจองเลือกสีเลือกแบบเองเลยนะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ คันนี้เรามีค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้า คันนี้ให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมัน 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ลูกค้าสั่งจองออนไลน์ขึ้นงานคันใหม่ไว้นะคะ เลือกสีแบบเลือกสีแล้วก็เลือกแบบนะคะ กับโครงสยามคูโบต้าแบบแปลงนะคะ NC 131 เกียร์กลางตัวนูนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 32,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สภาพสวยแบบนี้เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ กับโครง สยามแบบแปลงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บังโคลนสีเขียวนะคะ เป็นครอบฟ้ามิ้นท์นะคะ ตัวนี้เราใส่ตัวยกข้างเดิมด้วยนะคะ วินหน้า8นะ เอาคัดเดิมออกแล้วนะคะ ลูกค้า สนใจ คันไหนนะคะอยากถามรายละเอียดก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็มารายการที่ 5 นะคะ เป็นโครงรุ่งเพชรนะคะ 3 เกียร์ ราคาเพียง 12,500 บาทนะคะ ลูกค้าจากอำเภอออนไลน์อันนี้มาจากออนไลน์เหมือนกันนะคะอำเภอลองนะคะ จังหวัดแพร่นะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะมาจากอำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านของเรานะคะสำหรับราคาของรุ่งเพชรนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะคะ 12,500 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดแพร่มากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ของรุ่งเพชร3เกียร์เช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดจะมาดูสินค้าตัวจริง ลูกค้าสามารถปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ หน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ นี่นะคะ เบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ